สสพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นสสที่นนทบุรี นะเพราะว่านนทบุรีเนี่ยมันส้มทั้งนนทบุรีแปดคนเขาก็เข้าไปสังเกตการโดนหิ้วปีก โดนหิ้วปีก ออกไปจากห้องประชุม นะสสก้าวไกลเขาอยากจะนั่งฟังว่า มันมีการจับกุมยังไงโปร่งใสไหมเข้าไปนั่งฟังในห้องประชุมโดนปลัดจังหวัด กับลูกน้องหิ้วปีกสองข้างออกจากห้องประชุม ความจริงการหิ้วปีกเนี่ยถือว่ามีความผิดต่อเสรีภาพนะติดคุกนะ ติดคุกนะครับ ผมทำคดีที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยลูกความผมโดนหิ้วปีกออกจากโรงงานศาลจำคุกหมดไม่รอการลงโทษนะ เพราะฉะนั้นการที่ปลัดจังหวัดตามข่าวเนี่ยจริงเท็จยังไงผมไม่ทราบสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงไปหิ้วปีกสสก้าวไกลเนี่ย เขาต้องการไปสังเกตการไปหิ้วปีกเขาสองข้างออกจากห้องประชุมเนี่ยมันเป็นการข่มขืนใจนะความผิดต่อเสรีภาพ จำคุกนะอย่างน้อยๆเนี่ยสามปีนะ นะ อาจจะโดนหน่วงเหนี่ยวกักขังเข้าไปด้วยนะนะครับ แต่แปลกนะทำไมให้สสนั่งฟังไม่ได้ทั้งๆที่เขาเป็น เป็นอะไรเป็นเจ้าพนักงาน นะและเป็นผู้แทนราษฎร ซึ่งเขาเกี่ยวข้องโดยตรงเขาก็อยากจะฟังดูมันเกิดอะไรขึ้นไม่อยากให้เขารับรู้เพราะอะไรครับ ผลประโยชน์มันเยอะหรือไงหรือกลัวเขาจะซัดทอดผู้ว่านายอำเภอ หรือตำรวจผู้การผู้กำกับ แปลกนะ นะสสก้าวไกลก็เลยต้องไปโวยวายที่สภาเรียบร้อยแล้วมันแปลกนะไปหิ้วปีกเขาได้ไงไม่ได้ให้เกียรติกันเลยเป็นสสยังโดนขนาดนั้น นะก็ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติฝากท่านนายกนะฝากมทหนึ่ง นะมทหนึ่งเนี่ยไปนำจับเลยนะบ่อนบางใหญ่แล้วจะปกปิดไว้ทำไมสสก้าวไกลก็เป็นฝ่ายค้านก็อยากเข้าไปตรวจสอบเป็นอำนาจหน้าที่เขาไปหิ้วปีกเขาออก นะตามรายงานข่าวซึ่งไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ถ้าจริงเนี่ยต้องแจ้งความนะครับ แจ้งความเลยนะครับ ความผิดต่อเสรีภาพเนี่ย คุณจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะไปหิ้วปีกถ้าไปหิ้วปีกผมออกไปนะผมแจ้งความความผิดต่อเสรีภาพเลยนะครับ นะครับมันเป็นการกระทำที่มันไม่ชอบอ่ะ คุณกลัวเขาจะไปรู้เห็นว่าเนี่ยมันบ่อนนี้เป็นของใครใครใหญ่ใครโตกลัวจะพาดพิงไปถึงผู้ว่าหรือเปล่าถึงผู้การถึงผู้กำกับหรือเปล่าทำไมคุณกลัว นะครับ